Every night miss you รู้บ้างไหม ชายนะขอแต่โดนแต่สาย แต่มันก็ สมควร เพราะว่าที่ฉันทำไป มันไม่น่าให้ อภัย รู้ดีว่าฉันนั้นเป็นผู้ร้าย And I make you call so time อยากจะขอเธอคืนได้ไหม แต่ก็รู้อยู่ มันคงสายไป แค่มาเสียใจ ผ่านมาตั้งนานฉันเพิ่งเข้าใจ ในวันนี้เมื่อ ปีที่แล้ว วันที่เราเลิกกัน ตอนนั้น ฉันคิดว่ามันคงดี แต่วันนี้ไม่มีอีกแล้วต่อให้ฉันขอร้องเท่าไร เธอคงไม่กลับมาหา คนที่ไล่ให้เธอไป
สวัสดีค่ะพาขวัญน้อยใจบุญ หรือว่าพาขวัญน้อยนะคะ ฝากทุกคนมากด subscribe กด membership ที่จอยลดากันเยอะๆนะคะ แน่นอนว่าคอนเทนต์ในนั้นไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนค่ะ มีที่นี่ที่เดียวที่จอยลดา ไว้เจอกันค่ะ